สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการสุมหัวคิดแหล่งมั่วสุมทางปัญญาหาทางออกเพื่ออนาคตครับ ผ่านมาแล้วสองวันนะครับจากวันเลือกตั้งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับการเลือกตั้งครั้งนี้อย่างที่ได้คุยกันเมื่อวานนี้ว่าเป็นการเลือกตั้งที่เป็นครั้งประวัติศาสตร์และสร้างปรากฏการณ์หลายๆอย่างนะครับ และในการเลือกตั้งครั้งนี้มีพรรคการเมืองอยู่พรรคหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยที่ได้เข้าสู้ศึกเลือกตั้งแล้วก็ได้รับความสนใจทั้งในเวทีดีเบตและทั้งในเรื่องของการแสดงความคิดเห็นเรื่องนโยบายต่างๆนะครับ และพรรคการเมืองนี้ก็จะเป็นตัวจักรกลสำคัญในการที่จะนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลของฝ่ายประชาธิปไตยด้วยนะครับวันนี้ทางรายการสุมหัวคิดได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับที่ท่านได้เกียรติมานั่งพูดคุยนะครับครับผม
ครับผมยินดีครับ
ขอบคุณครับเรื่องการเลือกตั้งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผลการเลือกตั้งที่ออกมานี่เป็นไปตามเป้าของทางพรรคที่ได้ตั้งไว้ไหมครับ
<laughs> ไม่เป็นเลยนะฮะ
เลยครับยังไงครับ
ครับ จะรู้สึกผิดหวังด้วยซ้ำไป
เลยครับ
นะครับ
เคยตั้งเป้าไว้ยังไงครับ
คือพรรคเสรีรวมไทยอาจจะเป็นพรรคใหม่
ครับ
โดยเราไม่มีฐานคะแนนเสียงเหมือนพรรคเก่าๆเขาใช่ไหมฮะพรรคเก่าเขามีฐานคะแนน
ครับ
ก็อาจจะคำนวณได้ว่าเขาควรจะได้เท่าไหร่
อืม
อย่างสมมติขอโทษเอ่ยนามพรรคประชาธิปัตย์มีฐานในกรุงเทพมากเลยยังผิดไปเลยเห็นไหม
ใช่ อืม
ไม่ได้สักที่นั่งเลย
ครับ
แล้วเขาคำนวณยังผิดใช่ไหม
ครับ
แล้วเราเนี่ยไม่มีฐานเลยเนี่ยจะคำนวณยังไง มันก็พี่เวลาพูดคุยก็จะให้สัมภาษณ์ว่า เวลาก็ถามเนี่ยก็บอกว่าเอ๊ะเรามีคนติดตามนะ Facebook ของเราเนี่ยนะฮะ
ครับ
ประมาณสองร้อยล้านวิว
โอ้
ครับนะสองร้อย
ที่รวบรวมจากทุกๆคลิปที่ท่านได้แสดงความเห็นมา
ใช่ใช่ สองร้อยกว่าเลยนะ
สองร้อยกว่าล้านครับ
เอาตีสักสองร้อยล้านนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็คิดว่าคนดูเท่าไหร่เราแค่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ก็ยี่สิบล้าน
ครับ
ยี่สิบล้านเนี่ยเอาไม่ต้องเลือกเราทั้งหมดเลือกสักครึ่งหนึ่งก็สิบล้าน
ครับ
สิบล้านน้องว่าได้เท่าไหร่ก็ร้อยกว่าคนร้อยต้นๆใช่ไหมฮะ
ถ้าสิบ ใช่ ถ้าไทยตัวเลขเจ็ดหมื่นหรือแปดหมื่นหานี้ก็ต้องร้อยกว่าคน
ใช่ไหม ร้อยกว่าคนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็คำนวณของเราดื้อๆอย่างเงี้ยนะ
ครับ อืม
ไม่แต่ไม่มีหลักนะไม่คิดว่าถูกหรือผิดนะ
ครับผม
ก็มาร้อยต้นๆลักษณะนี้
อืม อืม
แต่ว่าเราก็ทำโพลมานะทำโพลมาก่อนการเลือกตั้งก็ได้ประมาณห้าสิบต้น
โอ้จากโพลที่เราไปสำรวจมาเนี่ยคิดว่า
ๆครับครับ นะ
ความนิยมของเราเนี่ยน่าจะได้ประมาณห้าสิบอืม
ห้าสิบต้นๆนะครับแล้วก็คิดว่าที่พี่ ปราศัยหาเสียงออกดีเบตตามสถานีนะโทรทัศน์ต่างๆเลยนะนะครับ
ใช่ครับ
เวลาเราลงพื้นที่นะอย่างแค่จะไปต่างจังหวัดเนี่ยลงพื้นที่เปิดประตูสนามบินดอนเมืองเข้าไปแล้วคนเห็นก็มาถ่ายรูปเต็มแล้ว
ครับ
นะครับอพอเดินเข้าไปตรวจบัตรเดินเข้าไปตรวจเอ็กซเรย์เครื่องเครื่องยังไม่คาดเข็มขัดกลับเลยคนรอคิวถ่ายรูปกันแล้ว
เออ
นะครับเยอะหมด
ครับ
หรือระหว่างเดินไปเกตเนี่ย
ครับ
ใครเจอก็วิ่งเข้ามาถ่ายรูปวิ่งถ่ายรูปนะฮะ
นั่นแสดงว่าความนิยมเนี่ยเป็นที่นิยมเพราะคนเนี่ยอยากจะได้มีโอกาสพบปะกับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์
นะ ครับ แล้วพอพอไปเข้าไปเกตใช่ไหมฮะเราก็ให้ลูกน้องเราหาเสียงเพราะพี่ทำงานละเอียดเนี่ยหมายความว่าทุกวินาทีที่จะทำให้เขารู้จักและมีคะแนนก็ให้ลูกน้องแจกโบรชัวร์แนะนำตัวพอเขาเห็นอ่ะท่านเสรีพิศุทธ์มา
ครับ อืม ครับ
มาขอถ่ายรูปเต็มหมด
อืม
ขึ้นเครื่องกัปตันเห็นชื่อยังมาถ่ายรูปด้วยเลยนะครับเอาละครับพอลงสนามบินก็เป็นลักษณะเช่นนี้
ครับ อืม
แล้วเราจะได้สิบสองเสียงที่นั่งได้ไง
เออ
นะฮะเมื่อคำนวณกับยอดวิวต่างๆอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ครับ
นะซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมฮะที่พอสิบสองเนี่ยเราก็เอ๊ะทำไม ก็ได้รับแจ้งจาก ไอ้ผู้สมัครเขตเจ็ดไอ้เขตสามสิบกรุงเทพเนี่ย
เขตสามสิบกรุงเทพ
ที่หน้าบ้านพี่เลย
ครับ
ว่าเนี่ย นะครับหน่วยเลือกตั้งเนี้ยเลือกพรรคเสรีรวมไทยสี่สิบ
หมายถึงว่า
สี่สิบคะแนน
หน่วยเลือกตั้งที่อยู่บริเวณบ้านของท่าน
ที่หน้าบ้านผมฮะ ฮะ
อืม
สี่สิบคะแนน ใช่ไหม
สี่สิบคะแนนเอง
สี่สิบนะฮะเราก็เป็นไปได้ยังไงเฉพาะที่บ้านผมนะ
ครับ
มีภรรยาลูกใช่ไหมมีคนที่จะดูแลแม่ยายซึ่งเก้าสิบห้า เก้าสิบหกแล้วสามสามคนใช่ไหมมีตำรวจคนขับรถตำรวจที่มาเป็นติดตามเราพิมพ์ดงพิมพ์ดีเนี่ยย้ายเขาอยู่ในบ้านนะเพราะเราก็เตรียมการเลือกตั้งเนี่ย
ฮะ ครับ
บ้านนี้สิบคนแล้ว
ครับ
ใช่ไหมเอ้า พี่ชายภรรยาผมก็เป็นตำรวจรุ่นเดียวกันนะ
ครับ
ตัวเขาภรรยาลูกอีกสองลูกเขยหนึ่งก็สิบห้าแล้ว
ครับ
มีลูกลุงลูกอาอยู่นั่นเต็มไปหมดคือซอยนั่นตระกูลพ่อตาแม่ยายผมหมดนะ
อ่า
นะปาก็ไปยี่สิบกว่าคนแล้ว
ครับ
แล้วทำไมมาได้แค่สี่สิบคนข้างนอกเลือกเราสิบกว่าคนเหรอ
อืม อืม
ทั้งทั้งที่เราอยู่ตรงนั้นมาสี่สิบปี
อืม
แล้วก็ดูแลให้ทั้งหมดนะครับไฟไม่เคยไหม้แต่น้ำมาท่วมตลอด
ครับ
น้ำท่วมรถก็ทำทางเดินให้คนเดินเข้าเดินออกมีรถรับส่งให้ไม่ต้องลุยน้ำเปียกท้องเปียกเท้าอะไรเงี้ย
ครับ
ทำให้แม้กระทั่งมีโรงทานทำให้คนทานตลอด
อืม
จะมีคนเลือกเราแค่สิบคนนั่นแหละ
เออ
นะครับซึ่ง
อืม
มันเป็นไปไม่ได้ละหน่วยนั้นที่เราได้แค่สี่สิบนะครับ
อืม
นี่ก็มีคลิป คลิปหนึ่งส่งมาว่าท่านเสรีผมเป็น ผู้นับคะแนนหน่วยหน่วยหนึ่งเลือกตั้งหน่วยนึงทำไมพอถึงพรรคเสรีรวมไทยก็โยนทิ้งบอกเป็นบัตรเสียบัตรเสียหมด
เออ
เราก็มานั่งคิดดู เออเราเป็นนักบริหารมาก่อนเนี่ย ตอนเนี้ยนะเราตำหนิติติงรัฐบาลมาโดยตลอด
ครับ
เพราะเราไม่ชอบรัฐบาลที่ปล้นอำนาจเข้ามาใช่ไหมฮะเราก็จะมาเขียนรัฐธรรมนูญฉีกรัฐธรรมนูญเขียนรัฐธรรมนูญออกกฎกติกากฎหมายเอาเปรียบเขาตลอดจนกระทั่งมาตั้งพรรค
ครับ อืม
แล้วเสนอตัวเป็นนายกรัฐมนตรีกันต่างๆเพื่อสืบทอดอำนาจเนี่ย
ครับ อืม
งั้นเราก็นะครับแอนตี้ เวลาไปพูดที่ไหนเราก็ต้องพูดความจริง
ใช่ครับ
เราไม่กลัวไอ้ความไม่ถูกต้องนี่
ใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะเราต้องการให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง ชัดเจนใช่ไหมฮะ
ครับ
ให้พี่น้องประชาชนไม่มีอะไรคิดอะไรเลยใช่ไหมนะเราเอาตัวเราเข้าเสี่ยงเข้าแลก
ครับ
ใช่ไหมกับการที่ จะถูกเขาดำเนินคดี
<laughs>
<laughs> นะเขาก็พยายามจะดำเนินคดีพี่นะ
เห็นมีแจ้งความไปบ้างแล้ว
มีมีนะนะแต่ศาลเข้าไปด้วยศาลก็ยกไป
ครับ ครับผม
บอกไม่เอาไม่เอาไม่เอาศาลเป็นเครื่องมืออะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ ฮะ
นะครับทีนี้ก็
อืม
พอเป็นอย่างเงี้ยเราก็ในฐานะผู้นำเราก็รู้อ๋อ นะนี่มันศัตรูกูนี่หว่า
อืม
มันอาจจะมีใบสั่งนะ
อืม
ถ้าเป็นพรรคเสรีรวมไทยจัดการได้หมด
อ่า
โดยวิธีใดก็ตามเป็นก็เรื่องของผู้ปฏิบัติละ
ครับ
พอมาถึงผู้ปฏิบัติก็อาจจะมีการสั่งการอย่างนี้วิธีการใดก็แล้วแต่นะ ยกตัวอย่างที่เราเห็นเห็นเนี่ย
ยังไงครับ
นะสมมติก็อย่างที่เขาบอกมาเนี่ย
ฮะ
พอขึ้นมาเสรีรวมไทยเสียทิ้งไป เสรีรวมไทยเสียทิ้งไปเพราะฉะนั้นไอ้ตะกร้าที่ทิ้งอ่ะมันเสรีรวมไทยมันก็จะเยอะ
เออ
จะมาทุกหน่วยทุกหน่วยทุกหน่วย
อืม ครับ
น้องคิดดูว่า สมมุติ หน่วยหนึ่งเนี่ย เราเสียคะแนนเพราะไอ้เพราะ ลักษณะเนี้ยสักยี่สิบคะแนน
ใช่ครับ หลายๆหน่วยครับ
ทั้งประเทศ เก้าหมื่นแปดพัน หน่วย
ครับ
ตีละแสนหนึ่งเสียไปสองล้านสองล้านสสเท่าไหร่ละ
ก็ไปสองล้าน สองล้านต้องอย่างน้อยก็สามสิบกว่าคนละ
นะครับ นะ แล้วนอกนั้นนะ ยังมีไอ้ที่ผู้สมัครเราถูก โกงคะแนนนะครับ
ครับ
ในหน่วยเลือกตั้งตัวเองนะครับ
อืม
อย่างสมมุติว่าผู้สมัคร จันทบุรีเขตสอง
ครับ
แล้วก็จันทบุรีเขตสองเนี่ย ก็โพสต์มาส่งมาเลยถ่ายจากทีวีนะฮะ ทุ่มหนึ่งเขามีคะแนน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่านะฮะสองยามเนี่ยยัง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่านะ
ครับ
พอเกินสองยามเหลือเจ็ดร้อย
อ๋อที่ว่าเขาไปหยุดนับกันตอนช่วงดึกๆของคืนนั้น
นั่นแหละ
จาก
หมื่นเจ็ด
เจ็ดพันกว่าหมื่นเจ็ดพันกว่า
หมื่นเจ็ดพันเหลือเจ็ดร้อย
เหลือเจ็ดร้อย
นะครับอีก คนหนึ่งนะครับที่มหาสารคามเศษของลักษณะเดียวกันนะครับ
ครับ
นะเหมือนกันจากหมื่นกว่าเกือบสองหมื่นเหลือหกร้อยกว่านะครับ
อืม
ซึ่งเราเอ๊ะมันทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะแต่ตอนนี้กำลังรวบรวมอยู่นะครับนะ
อืม ครับ ก็คือคงจะต้องมีการรวบรวมหลักฐานต่างๆแล้วก็คงจะต้องมีการร้องเรียนแน่นอน
ครับ ครับ ครับเพราะเนี่ยสระแก้วนะฮะสระแก้วเขตสองเนี่ยฮะเพิ่งรายงานเข้ามานะฮะรายงานเข้ามาว่าที่สระแก้วเขตสองเนี่ยนะผู้สมัครพรรคพลังประชารัฐเขาพูดเลย
ครับ ฮะ ครับ
นะครับ นะหมายเลขสิบนะคะแนนเนี่ยออกมาเบื้องต้น สี่หมื่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด คะแนน
ครับ
พอประกาศคะแนนกลายเป็นว่ามีคะแนน ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด คะแนน
อืม
ก็เลยสงสัยว่าไอ้คะแนนที่เพิ่มมา หนึ่งหมื่นเก้าร้อย คะแนนมันมาจากไหน
อืม
นะแต่ตัวเขาก็ไม่มีคะแนนเลย
อืม
นะครับอะไรเงี้ยนะครับ
ตอนนี้ได้ดำเนินการไปยังไงครับพวกที่ข้อมูลต่างๆที่เรามีอยู่เนี่ยเพราะว่ากกตตอนนี้เขาต้องเร่งรีบสรุปเรื่องใบเหลืองใบแดง
ครับนะ
เร็วที่สุดตอนนี้ทางทางพรรคได้ดำเนินการยังไงครับ
คือ คือเขาบอกเขาจะประกาศผลหลังวันที่เก้าพฤษภา
อันอันนั้นคือผลหลังจากที่มันต้องมีการเลือกตั้งใหม่แล้วเขาต้องมีการแจกใบเหลืองใบแดงช่วงนี้ก่อนไหมครับ
ไม่เอาชื่อนี้ก็แจกก็แจกไปนะฮะแต่หมายความว่า
ฮะ
ตอนนี้เขายังประกาศผลแค่เก้าสิบห้าถูกไหม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ยังไม่ได้ประกาศผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยใช่ไหมเขาจะประกาศผลจริงๆช่วงนั้นแต่ช่วงเนี้ยนะฮะ
อืม ครับ
มันก็สามารถเราก็สามารถที่จะ
ร้องเรียนไป
ร้องเรียนให้เขาตรวจสอบข้อเท็จจริงไต่สวนนะดำเนินการแก้ไขถูกต้องแล้วก็อาจจะต้องดำเนินคดีกับผู้ที่ทุจริตถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
งั้นตอนนี้เราเมื่อเช้าเราก็ประชุมในพรรค
อืม
เรียนตรงนะฮะ
ครับ
ประชุมแล้วก็มอบหมายให้รองหัวหน้าพรรคที่รับผิดชอบภาคต่างๆผมก็แบ่งเป็นภาคเหนือตอนบนตอนล่างตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนตอนล่างภาคกลางนะนะครับกรุงเทพภาคใต้เนี่ยนะครับให้ไปตรวจสอบคือผู้สมัครเราอาจจะใหม่
อืม
ถูกเขาโกงก็ไม่รู้ว่าถูกเขาโกงใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็ให้รองหัวหน้าพรรคไปแต่ภาคไปรวบรวมข้อมูลประชุม
ใช่ฮะ
ผู้สมัครภายในภาคเลยนะมีกรณีนะครับที่คิดว่าตัวเองเนี่ยนะ ได้รับความเสียหายจากการกระทำที่ไม่ถูกต้องของเจ้าหน้าที่กกตแค่ไหนเพียงไรก็ยกตัวอย่างอย่างนี้นี่เราไม่ต้องบอกเขาแต่เขาบอกมา
อืม ครับ ครับ ใช่
แต่คนอื่นอาจจะไม่ได้สนใจอาจจะไม่เรื่องก็ไปตรวจสอบแล้วรวบรวมมานะครับ รวบรวมมาแล้วก็เราเราก็คงจะต้องทำคำร้องรวบรวมพยานหลักฐานเสนอกกตให้เขาตรวจสอบแก้ไขดำเนินการนั้นใช่ไหมฮะ
ครับผม ถึงแม้ว่า
รวมทั้งรวมทั้งอื่นๆที่เรามีข้อสงสัยด้วยนะครับ
ครับอืม
นะยกตัวอย่างที่พูดเมื่อกี้เมื่อสักครู่นะ บัตรเลือกตั้งผมเนี่ยนะเหมือนกับมีนโยบายให้ ทำเป็นบัตรเสียใช่
อืมอืม
ไหม นะเราก็อาจจะตรวจสอบแล้วดูบัตรเสียทั้งหมดเนี่ย มีสองสองล้านกว่าใบ
ครับ
ให้คนไทยมันโง่ขนาดนี้เหรอแค่แค่กากบาทเนี่ยคนไทยมันโง่ก็ถึงสองล้านคนอยู่เหรอ
อืม
มันไม่ใช่หรอกใช่ไหมฮะ
ไม่น่าเยอะขนาดนี้ครับ
นะ ผมก็ตรวจสอบดูว่าไอ้การเลือกตั้งครั้งก่อนๆนะเป็นไง
อืมอืม
นะฮะมันจะมีเฉพาะไอ้ครั้งที่ปิดหน่วยเลือกตั้งไม่ยอมให้เลือกตั้งแล้วไปกาเกินอะไรเนี่ยที่บัตรเสียคือทำให้มันเสียทำให้เสียมันเยอะอันนั้นเอามาคำนวณไม่ได้แต่ถ้าไปดูก่อนๆนะมันไม่ถึงล้านล้านหนึ่งอะไรแค่นี้นะ
ใช่ ครับ
นี่บัตรเสียต้องสองล้านนะครับ
ใช่ครับอืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากจะตรวจสอบ ว่าไอ้ที่ของเสรีรวมไทยแล้วบอกเสียมาเสียจริงไหม
อืม
ใช่ไหมอะไรต่างๆนะครับรวมทั้งที่มีข่าวว่า หลายจังหวัด มีโคราชนครศรีธรรมราชนครสวรรค์นนทบุรีอย่างเงี้ยนะครับที่ ผู้มี มีคะแนนมากกว่า ผู้สมัครผู้ที่ไปลงคะแนนนะครับ
อ่าตัวตัวบัตรมันมีเกินกว่าผู้ที่มีสิทธิ์
เนี่ย นะครับ ใช่
ที่ไปลงคะแนน
เนี่ยนะครับเนี่ยผมมีตัวเลขแต่หนังสือมันเล็กนะครับ ยอดล้านแปดนะ
อืม
ที่มันเกินที่มันเกินกว่าถ้าถามอย่างเนี้ยกกตทำยังไง
อ่า อืม
นะครับ มันไม่ควรให้มีเหตุการณ์นี้นะเข้ามานะฮะหรือว่าแม้กระทั่งมีข่าวว่า มีการขนบัตรผีอ่ะ
ใช่ครับ
หกแสนกว่าใบ
อืม
นะครับ
ซึ่งอันนี้เดี๋ยวต้องตรวจสอบต่อไปเป็นข่าวจริงหรือไม่นะครับครับผม
เพื่อจะเป็นดำเนินการกัน ใช่ไหมฮะครับนะซึ่งมันคงจริงอ่ะแต่มันจะเกี่ยวพันพันกับใครจะจริงไม่จริงนะอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมฮะครับ
ครับผมครับ งั้นเดี๋ยวเราอาจจะต้องพักสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปผมอาจจะต้องเรียนถามท่านเรื่องเกี่ยวกับการรวมของฝ่ายประชาธิปไตยในการจัดตั้งรัฐบาลว่าตอนนี้มีความคืบหน้าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ครับ ครับ ครับผมครับ
ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพักสักครู่นะครับเดี๋ยวมาพบกันใหม่ครับ
กะทิชาวเกาะเข้มข้นหอมมันที่หนึ่งในใจคนไทย
อากาศที่หายใจมั่นใจแน่หรือว่าปลอดภัย เพราะฝุ่นพิษที่ร่างกายกรองไม่ได้ อาจเข้าสู่กระแสเลือดโดยไม่รู้ตัว เป็นสาเหตุเพิ่มโอกาสการเป็นมะเร็งปอด สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในเพศชายไซโจเดนกิอัลตราไฟอินเวอร์เตอร์กล้าพิสูจน์ประสิทธิภาพการลดฝุ่นพิษได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ตรวจสอบสารก่อมะเร็งในอากาศได้ด้วยตัวคุณเอง มั่นใจไซโจเดนกิอัลตราไฟอินเวอร์เตอร์
วิเคราะห์ประเด็นร้อน
ประเด็นก็คือเรตติ้งขึ้นแต่คนดูดาราหรือว่าดูเนื้อหา และมันจะเป็นผลบวกต่อรัฐบาลหรือคสชมากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องวิเคราะห์กันอยู่นะ
วิพากษ์อย่างสร้างสรรค์
เนี่ยจริงๆก็ไปสัมภาษณ์เรื่องสิทธิการละเมิดสิทธิเด็กดีฮะคือไอ้ถ้ำเนี่ยมันควรจะมีให้คนทั่วไปเขาไปมุดแต่การให้เด็กเข้าไปเนี่ยมันผิดเลยนะ
ค่ะ พอเอาเด็กมามุดแบบนี้
วิจารณ์อย่างเข้าใจ
มันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไรเลย สิ่งที่คุณควรจะแก้ปัญหาก็คือ
ครับ
คุณเลิกอีระบบแลกเหรียญสักที ถ้าคุณจะทำระบบทัชสกรีนได้อะ
Tonight Thailand ทุกวันเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทาง voiceTV ยี่สิบเอ็ด
อากาศที่หายใจมั่นใจแน่หรือว่าปลอดภัย เพราะฝุ่นพิษที่ร่างกายกรองไม่ได้ อาจเข้าสู่กระแสเลือดโดยไม่รู้ตัว เป็นสาเหตุเพิ่มโอกาสการเป็นมะเร็งเต้านม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ไซโจเดนกิอัลตราไฟอินเวอร์เตอร์กล้าพิสูจน์ประสิทธิภาพการลดฝุ่นพิษได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ตรวจสอบสารก่อมะเร็งในอากาศได้ด้วยตัวคุณเอง มั่นใจไซโจเดนกิอัลตราไฟอินเวอร์เตอร์
เรากลับมาพูดคุยกันต่อนะครับ เพราะว่าในขณะนี้กระบวนการที่จะฟอร์มทีมจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยก็เป็นไปอย่างเข้มข้น เพราะว่าสองฝั่งเนี่ยมีคะแนนที่เรียกว่าอาจจะก้ำกึ่งพอสมควรอย่างฝ่ายประชาธิปไตยนี้ที่ตอนนี้รวมเสียงกันได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ว่า เอ่อเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยจะไปอย่างไร แล้วในส่วนของพรรคเสรีรวมไทยเอง ซึ่งถือว่าเป็นพรรคการเมืองฝั่งประชาธิปไตยเนี่ยขณะนี้ได้มีกระบวนการในการดำเนินการพูดคุยคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว ท่านพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าตอนนี้ได้มีการพูดคุยกับพรรคการเมืองในฝั่งประชาธิปไตยยังไงบ้างครับ
ผมเรียนตรงๆนะผมไม่มีนะ
ครับ ครับ
ครับเรียนตรงๆไม่มีอะไรคุยกับใครเลยเพราะว่าไอ้สิ่งที่เราพูดหรือกล่าวนะที่ปรากฏในสังคมอะไรมันเป็นตัวยืนยันชัดเจนอยู่แล้วว่าเราจะอยู่ฝ่ายไหน
อืม ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนที่พูดที่ฟังหรือพรรคฝ่ายประชาธิปไตยพรรคฝ่ายเผด็จการอะไรต่างๆเขารู้อยู่แล้วว่าตัวตนของพรรคเสรีรวมไทยอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องเรื่องที่จะต้องรีบมาพูด
ครับ ครับ อืม
เพราะมันชัดเจนอยู่ในตัวถูกไหมฮะเพราะว่าผมก็ยืนอยู่ตลอดว่า
อืม
เอ้พรรคการเมืองที่มาโดยไม่ชอบเนี่ย
ครับ
นะฮะที่ปล้นเขามาฉีกรัฐธรรมนูญมาออกกฎหมายกฎหมายเองเอารัดเปรียบเขาเป็นกรรมการแล้วลงเล่นเองมันไม่ถูกต้อง
ครับ อืม
ผมควรจะไปอยู่อย่างนั้นเหรอ
อืม ครับผม
ผมไม่ควรจะไปอยู่ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นคนฟังหรือพรรคการเมืองที่ร่วม
ครับอืม
มาเป็นฝ่ายที่จะก็ควรต้องรับรู้รับทราบแล้วจุดยืนของผมอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นที่เขาไม่ติดต่อมาเขาเขาคงจะรู้
ใช่ครับ ใช่ครับ เขาคงรู้ว่าจุดยืนเราอยู่ตรงไหนอยู่แล้วนะครับ
ว่า ครับฮะ
แต่ว่า
คงไม่ต้องไปวิ่งเว่ง
<laughs>
<laughs> อะไรแตกต่างมากมายใช่ไหม
งั้นงั้นตอนนี้เนี่ยการที่จะมีการประชุมพูดคุยกันอย่างพรรคฝั่งประชาธิปไตยที่ชัดเจนอย่างเช่นเพื่อไทยอนาคตใหม่เสรีรวมไทยหรือประชาชาติเพื่อชาติเนี่ยได้มีการนัดหมายกันบ้างหรือยังครับ
ไม่มีครับเรียนตรงๆฮะผมผมเรียนว่า กติกานะฮะหรือสิ่งที่ ประพฤติปฏิบัติกันมาโดยตลอดต่างๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันก็ควรให้สิทธิ์ของพรรคการเมืองที่มีจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมากที่สุด
ครับ
เขาเป็นผู้จัดตั้งซะก่อน
ใช่ครับ
นะครับ นะพรรคที่สองพรรคที่สามไม่ควรจะไปแย่งเขาจัดหรอก
อืมครับ
นะครับ และไม่ควรจะแสดงตัวถึงกับจะไปรวบรวมเสียงเอาไว้ก่อนอะไรเงี้ย
อืม
ให้ไปรวบรวมไว้ชิงไปรวบรวมไว้ก่อนก็หมายความว่าคุณเนี่ย ไปเสนอตำแหน่งให้เขา
ใช่
ใช่ไหมเขาเพื่อให้เขามาอยู่ด้วย
ครับ ครับ
หรือมีผลประโยชน์เป็นตัวเงินเท่าไหร่ก็แล้วแต่
อืม ครับ
เพื่อเข้ามาอยู่ด้วยต่างๆซึ่งผมว่ามันมันไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้อง
ครับ อืม
วิธีการที่ถูกต้องก็คือพรรคการเมืองไหนเขามีคะแนนสูงสุดก็จัดไป
ครับ
จัดได้ก็จัดไปใช่ไหมเราที่สองสมมตินะ
อืม ใช่ครับ
ก็ไม่ควรไป ต้องเป็นสุภาพบุรุษว่าอย่างไงไม่ควรไปแข่งขันนะครับเพราะจัดได้ก็จัดไป
ไปแข่ง ใช่ ใช่
นะจัดไม่ได้เราถึงจะจัด
อืม
ถ้าหนึ่งจัดไม่ได้นะฮะเราไม่ต้องไปยุ่งไป กล่าวหาใส่ร้ายต้องเสนอผลประโยชน์อะไรนะต้องแฟร์ๆเนี่ยนะฮะ หนึ่งเนี่ยไม่ได้เอาเราสองเราถึงจัด
ครับอืม
ใช่ไหมฮะสองจัดไม่ได้ก็ให้สามก็จัดเลยต่างๆเป็นขั้นเป็นตอนไปนะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ คือนี่เป็นประเพณีทางการเมืองที่ทำกันมาตลอดทุกยุคทุกสมัยอยู่แล้ว
ครับ แล้วก็ควรควรจะยึดอย่างนั้นนะฮะ
ครับ
ถ้าเผื่อไป มุ่งแต่ประโยชน์ของตัวเองเป็นหลักเนี่ยมันก็จะเกิดการเล่าฉานทะเลาะเบาะแว้งกันนะ
ครับ
แล้วก็ไม่มีความสามัคคีกันหรอก
อืม
ถ้าเรารู้จัก แพ้ชนะกันนะฮะ
ครับ
มันไม่เห็นจะมีอะไรเลย
อืม
ใช่ไหมฮะ
ทีนี้ถ้าหากสมมติว่าเกิดทางพรรคเพื่อไทยพรรคอนาคตใหม่เชิญมาแล้วพูดคุยกันเนี่ยท่านมีเงื่อนไขอะไรไหมครับในการที่จะไปร่วมทีมกันจัดตั้งรัฐบาล
ไม่มีฮะ
เช่นเรื่องตำแหน่งต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่มีหรอกน้องนะพูดตรงๆนะเพราะว่า
อืม
เรา <laughs> ต้องดูพรรคที่หนึ่งเขาได้เท่าไหร่
ครับ
พรรคที่สองเท่าไหร่
อ่า
เราได้แค่สิบสองเสียง
อ่า
เราไปยื่นข้อเสนออย่างเงี้ยมันไม่จบนะน้องนะ
ครับอืม
มันไม่จบนะ มันไม่จบมันทำไม่ได้หรอกนอกจาก อย่างสมมุติว่า เห็น พี่เนี่ยโอ้จะปฏิรูปทหาร
ใช่ครับ
แล้วก็สื่อต่างๆหรือแม้กระทั่ง พี่น้องประชาชนในคลิป เสรีจะต้องเป็นรัฐมนตรีกลาโหมไม่ได้
เออ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นความคิดของเขากันนะฮะแต่ในข้อเท็จจริงเนี่ย
ครับ
นะถ้าเผื่อให้เราเป็นเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเฉยๆเนี่ยนะมันทำไม่ได้
ทำไมครับ
มันทำไม่ได้หรอกเพราะอะไรว่าถ้าคนที่เป็นนายกเขาไม่เอาด้วยอ่ะ
อ๋อ
ผมอยากจะปฏิรูปทหารตามที่ผมคิดกับพูด
ครับ
ผมเสนอนโยบายไว้อ่ะ
ครับ
แล้วนายกเกิดไม่เอาด้วยอ่ะจะด้วยอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมแล้วผมจะทำได้เลยผมเสียของ
อืม
นะถ้าจะให้ตำแหน่งอื่นผมก็ตำแหน่งอื่นไปหมดเรื่องแต่ผมก็ไม่
อืมอืม
ไม่ไปนู่นนี่อะไรนะ
อืม
ไม่ไปว่าต้องรัฐมนตรีนู่นนี่ไม่เอานะครับ
แต่ แต่ถ้าดูทิศทางที่ระหว่างการดีเบตการนำเสนอนโยบายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยหรือพรรคอนาคตใหม่ซึ่งก็ถือว่าเป็นพรรคที่ได้คะแนนเสียงเยอะนี่นะครับเขาก็มีทิศทางการปฏิรูปทหารที่สอดคล้องกับที่ท่านได้ให้ความเห็นให้นโยบายไว้เหมือนกัน
ครับ ครับ ครับฮะ
งั้นถ้าเขาคิดว่าท่านเหมาะจะเป็นรัฐมนตรีกลาโหมนี่จะเป็น บทบาทที่ท่านคิดว่าตรงนี้จะทำได้ดีที่สุดเลยไหมครับ
อย่างที่ผมบอกแล้วว่า คือรัฐมนตรีกลาโหมมันก็ต้องอยู่ภายใต้บัญชาของนายกรัฐมนตรี
ใช่ครับ
แล้วถ้าคุณคิดทำแล้วนายกเขาไม่เอาคุณจะทำได้ยังไง
อืมอืม
มันทำไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ครับ อืม
แล้วผมคิดว่าคนที่จะรูปทหารเนี่ย ไม่มีอะไรมีผมคนเดียวนั่นนะ
อืม
นะ ที่มีความรู้ผมเป็นนักเรียนเตรียมทหาร
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะมีรุ่นพี่รุ่นน้องเป็นนายทหารระดับสูงเยอะแยะใช่ไหมคุณประวิตรก็ก่อนผมสองปี
ครับ
คุณอนุพงศ์คุณประยุทธ์หลังผมทั้งนั้น
ครับ
ผมรู้ขั้นตอนของทหารดีหมดเลย
อืม
ตั้งแต่ต้นเข้าไปจนกระทั่งเกษียณนะ
อืม
ใครทำอะไรยังไงแบ่งเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ไงรู้นะพวกนั้นไม่รู้นะ ไม่รู้ไม่รู้ไม่กล้าอีกด้วย
ครับ
บางทีอาจจะพูดพูดได้แต่จริงๆก็ไม่นะไม่ค่อยกล้าใช่ไหมฮะ
อืมอืม
อย่างผมไม่เห็นมีอะไรผมมองไอ้ผบทบปัจจุบันนะ
อ่า
หลังผมตั้งสิบสองรุ่นมันเด็กๆใช่ไหมคนอื่นอาจจะมองผบทบโอ้โหใหญ่เลยกัน
ครับ อืม
ผมไม่มีความหมายสำหรับผม
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการคิดการตัดสินใจปฏิรูปหามันต่างกันเพราะใจมันต่างแล้ว
ครับ
ใช่ไหมฮะคุณหมอลองดูคุณหมอตอนนี้อายุเท่าไหร่นะแล้วมองดูสักสิบปีที่แล้วสิบสองปีแล้วเป็นไง
อืม ใช่
ความรู้ความสามารถตอนนั้นมันสู้ตอนนี้ไม่ได้นะ
ครับผม
สิบกว่าปีเนี่ยโอ้เราสั่งสมประสบการณ์ไปเยอะนะ
ประสบการณ์ ใช่ครับ
นอกจากเราสุขภาพไม่ดีนะ
อืม
มันอาจจะสู้ตอนนั้นไม่ได้แต่ตอนนี้สุขภาพอะไรก็ยังพร้อมนะ
ครับ ท่านก็ยังดูแข็งแรงเข้มแข็งสุขภาพดีตลอดอืม
ครับ ฮะเมื่อสุขภาพกายเราก็พร้อมใจเราก็พร้อมนะ
อืม
ทุกอย่างเนี่ยเป็นไงมันจบนะเพราะฉะนั้นผมดูตอนนี้ย้อนกลับไป
ใช่ครับ
ตอนสมัยเป็นผบตรนะ
ครับ
โอ้เรายังโง่อยู่เลยตอนนั้นแล้วตอนนี้ฉลาดกับตอนนั้นจมเลย
อืม
นะครับแล้วตอนนี้ถ้าหันกลับไปดูแม่ทัพต่างๆนะแล้วโอ้เด็กๆนะเพราะพอเห็นพวกนี้เด็กๆทำไมผมจะเป็นรูปอะไรไม่ได้แต่ถามหัวหน้าพรรคอื่นก็เป็นไง
อืมอืม เออ อืม
ไปเจอผบเหล่าทัพอื่นบางทีกลัวเขานะไม่กล้านะ
ใช่ครับ อ่า
อย่างผมไม่มีคนละเรื่อง
อืมอืม
นะครับ และถ้าจะให้ไปรูปทหารต้องผม
ใช่
แต่ถ้าให้ผมเป็นรัฐมนตรีกลาโหมอย่างเดียวทำไม่ได้
อืม
นะครับ
ก็คือต้องนายกต้องเห็นด้วยแล้วก็พร้อมที่จะให้ให้การสนับสนุนท่าน
แล้ว แล้ว เขาจะไปเห็นด้วยเหรอตลอดเลย
อืม อืม
ไม่ตลอดนอกจากผมเป็นนายกเองแล้วเป็นรัฐมนตรีกลาโหมด้วยถึงจะจัดการได้แต่ถ้าไม่ได้ตรงนี้ก็ไม่เป็นไร
อ๋อ ครับ อืม
เพราะเราพรรคเล็กเราเจ็บตัวอยู่ใช่ไหม
ครับ ครับผม อืม
จะเป็นอะไรก็ได้นะครับเพื่อ
อืม อืม
ไม่เป็นอุปสรรคในการจัดรัฐบาลของฝ่ายประชาธิปไตยใช่ไหมยังไม่จำเป็นนะฮะ
ใช่ครับ อืมงั้นท่านไทยในวันสองวันนี้เกิดเขามีการต่อสายมาที่จะนัดประชุมพูดคุยท่านก็พร้อมที่จะไปนั่งพูดคุยได้เลยทันที
ถ้าฝ่ายประชาธิปไตยมาก็พูดคุยนะฮะแต่ไม่มีเงื่อนไขตรงๆเพราะว่าไม่ใช่เป็นคนมักใหญ่ไฟสูงอย่างนี้แม้แต่บอกว่า
ครับ อืม
จะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับเราก็ต้องเสนอตัวมาตามระบอบประชาธิปไตยเพราะกฎหมายให้พรรคการเมืองเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีใช่ไหม
ใช่ครับ อ่า
ถ้าประชาชนเลือกเราได้มีคะแนนสูงที่สุดก็โอเคหรือเราเป็นพรรคอันดับสองนะถึงเขาจัดไม่ได้เราก็จัดใช่ไหมหรือว่าเขาหาคนปฏิรูปทหารไม่ได้เขาใช้เราต้องการอะไรก็โอเค
อืม อืม อ่า
แต่เขาไม่ใช้ก็โอเค
อืม
ใช่ไหมไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเสนอพี่น้องประชาชนไปเนี่ยนะขอให้คิดเลยว่า นะเราต้องแก้ไขปัญหานะของเผด็จการให้ได้
ครับ
นะครับและใครล่ะ นะที่กล้าต่อสู้กับเผด็จการ
อืม
เราไม่ต้องบอกพรรคเรานะใครล่ะที่กล้าต่อสู้เผด็จการพี่น้องประชาชนก็ต้องไปเลือกพรรคนั้นน่ะล่ะ
อืม
นะครับให้ได้คะแนนมากๆที่สุดถึงจะมาสู้กับเผด็จการได้
ครับ
นะนะแล้วก็สามารถจัดการแก้ไขปัญหาทั้งปวงได้
อืม
แต่ถ้าพี่น้องยังคิดเหมือนเดิมนะคะแนนมันกระจายไปนะครับแล้วมันจะเกิดปัญหาแต่มันทุกวันเนี่ยกำลังจะเกิดปัญหาว่าแย่งชิงกันอะไรมันไม่ชัดเจนใช่ไหม
อืม อืม
ยังบอกไปด้วยซ้ำว่า ถ้าเผื่อนะ เลือก อ่าไม่ชัดเจนนะ อย่างปัจจุบันเนี่ย
ครับ
จะมีการทุจริตโกงการเลือกตั้งอย่างมโหฬาร
ซึ่งก็เป็นข้อกังขาที่เราตั้งไว้ได้ละอืมครับ
เป็นจริงไหม ตอนนี้เป็นจริงไหม เนี่ยไม่เรื่องไม่ชัดเจนเนี่ยมันถึงทุจริตไง
ครับ
ใช่ไหมถ้าชัดเจนไปเลยเนี่ยมันไม่มีปัญหา
อืม
นะผมยังบอกที่ทำเรื่องประชาธิปไตยให้มันขาดไปเลยจนเผด็จการเนี่ยมันไม่รู้จะโกงยังไงแล้วนะ
ครับ
มันสู้ไม่ได้แล้วต้องหนีออกนอกประเทศอย่างเดียวพูดถึงขนาดนี้นะฝากให้พี่น้องประชาชนไปคิดกันก็ไม่รู้ผลออกมาอย่างเงี้ย
แต่พอวันนี้ผลมันอย่างนี้เนี่ยเออท่านคิดว่าพรรคการเมืองอื่นๆซึ่งอาจจะไม่ไม่ได้บอกว่าจะอยู่ฝั่งไหนชัดเจนกลางๆอาจยกตัวอย่างเช่นพรรคประชาธิปัตย์หรือพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเขาควรจะมีท่าทียังไงในการที่จะสนับสนุนการจัดตั้งรัฐบาล
ฮะ ครับ ครับพรรคประชาธิปัตย์ก็เป็นพรรคเก่าแก่
ครับ
นะครับ นะควรจะแล้วก็อ้างปีนี้ก็อ้างว่าเป็น ประชาธิปไตยสุจริต
ครับ
ใช่ไหมฮะ นะแล้วคุณอภิสิทธิ์ก็บอกประกาศมาว่า จะไม่ร่วมกับพรรคการเมืองที่ทุจริต
อืม
ซึ่งผมก็รู้ว่าหมายถึงพรรคไหน
ครับ
ใช่ไหมแต่ไม่เอาคุณประยุทธ์
อืม
ผมก็คิดตาม คุณไม่เอาฝ่ายนี้ คุณไม่เอาคุณประยุทธ์แล้วคุณจะไปเอาพลังประชารัฐมาพอดี
อืม
คุณไปเอาพลังประชารัฐได้ยังไง
อืม
คุณไม่เอาพ่อเขาคุณเอาลูกเขาเป็นไปไม่ได้
อืม
งั้นประชาธิปัตย์ก็จะไม่มีที่ยืนละ
ครับผม
จะไปซ้ายก็ไม่ได้จะไปขวาก็ไม่ได้
ครับ
ส่วนภูมิใจไทยเนี่ย คุณอนุทินก็ดีเบตกับผมตลอดก็เคยพูดอย่างชัดเจนนะ ว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยจะต้องอยู่ในส่วนนี้เท่านั้นนะ
ครับ
ที่มาดีเบตคือที่ลงสมัครนะให้ประชาชนเลือกเลือกตั้งจะไม่เอาคนนอกนี้มันเด็ดขาดก็หมายความว่า คุณคุณ
อนุทิน
อนุทินเนี่ยไม่เอาคุณประยุทธ์เพราะคุณประยุทธ์ไม่ได้ลงสู่ระบบ
ครับ อืม
ให้ประชาชนเลือกตั้ง
ครับ
ใช่ไหม ถึงจะเป็น คนที่พรรคพลังประชารัฐเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ไม่ได้เป็นคนนอกนะ
อืม
ไม่ได้เป็นสสนะ
ครับ
ไม่ได้ลงให้ประชาชนใช้สิทธิ์เลือกตั้งเลยนะ
อืม
คุณโผล่ลอยๆไม่งั้นเฉยๆ
ครับอืม
แต่ไม่เหมือนกับคุณหญิงสุดารัตน์นะ
อืม
นะยังเป็นปฏิริษีลำดับหนึ่งลงให้ประชาชนเลือกตั้งแต่เผอิญ
ใช่ครับ ด้วยระบบ
นะ ด้วยระบบเรียกว่า ชนะเขตมากเกินไป
เลยไม่ได้ปาร์ตี้ลิสต์
เลยไม่ได้เป็นที่สักคนนะแต่ยังถือว่าคุณหญิงเนี่ย นะยังลงมาให้ประชาชนเลือก
ได้เสนอตัว
ก็ก็ก็หลุดแต่หลุดใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็พอหลุดไปก็จะเป็นลักษณะเดียวกับคุณประยุทธ์
อืม
นะแต่ก็ยังไม่เหมือนกัน
ครับ
ว่านี่ไม่ได้เสนอตัวนี่เสนอตัวใช่ไหม
ครับผมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีเนี้ย ผมเคยเสนอบนเวทีประชันวิสัยทัศน์กันแล้วนะว่า ไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้เมื่อคะแนนมันตอนนั้นยังไม่เลือกตั้งนะแต่มันใกล้แล้วนะฮะ
ใช่ครับ
ผมก็มองว่าเนี่ย นะถ้าพวกเราเนี่ยหมายความทุกคนที่ขึ้นเวทีนะ
อืม
สามัคคีกัน
ครับ
นะฮะถือว่าเนี่ยก็ประชาธิปไตยนี่ก็ประชาธิปไตยประชาธิปไตยมาให้พี่น้องประชาชนเลือกตั้งนะและอีกฝ่ายหนึ่งผมถือว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะประชามาให้ลงเลือกตั้งเหมือนกันประชาธิปไตยแต่มาในคาบ ใส่สวมเสื้อคลุมลายพรางมาใช่ไหมฮะ
อืม
มาแล้วคุณคุณจะไปร่วมกับเขาเหรอ
ครับผม
คุณควรสามัคคีกันสินะครับสามัคคีปรองดองกันประเทศชาติมันจะไปรอด
ใช่ครับ อืม
ใช่ไหมแต่คุณถ้าไม่สามัคคีปรองดองคุณยังคิดอย่างโน้นอย่างนี้ต่างๆนี่นะ จะเอาผลประโยชน์อย่างโน้นอย่างนี้มันไม่มีทางหรอกนะ
อืม
ผมเคยยังเสนอมากกว่านั้นวันนั้นรู้สึกรายการ ไทยรัฐ
ครับ
ไทยรัฐทีวี
ครับ
ใช่ไหม คุณอภิสิทธิ์เองก็มาเสนอพูดว่า ไม่ไม่เอายังไม่เอาพรรคเพื่อไทยนะ
อืม
ใช่ไหม แล้วก็ไม่เอาคุณประยุทธ์
ครับ
แต่วันนั้นคุณอนุทินไม่ได้มา
ครับ
นะครับนะแล้วก็จะจัดรัฐบาลยังไง
อืม
เออตอนนั้นหัวข้อจะจัดรัฐบาลยังไง
ครับ
นะคุณธนากรก็คิดแต่ตัวเลขอ่ะ
อืม
ร้อยยี่สิบหกนะสามร้อยเจ็ดสิบหก
ครับ
ไอ้นู่นไอ้นี่ <laughs> คุณมิ่งขวัญกับตัวเลขผสมไปผสมมานะฮะ
อืม
ผมก็บอกพอถึงผมผมก็บอกว่าโอ้ย คิดตัวเลขอย่างนี้คนดูคนฟังหมื่นหัวหมดก็คิดตามไม่ทันหรอกว่าอะไรเป็นอะไร
ใช่ อืม อืม
เอาตรงๆอันนี้ดีกว่านะครับ นะคุณอภิสิทธิ์เนี่ย คุณไม่เอาพรรคเพื่อไทยใช่ไหม
อืม
ใช่ อ่ะคุณหญิงก็ไม่เอาพรรคประชาธิปัตย์ใช่ไหม
อืม
นะครับแต่นี่ถ้าจะเราสมมติสมมุติว่าคุณอนุทินเนี่ยไม่ได้มาเนี่ยแต่คุณอนุทินเนี่ยเคยพูดว่าไม่เอาคุณประยุทธ์
ครับ
นะ เอามานั่งด้วยคน
อืม
ใช่ไหมแล้วทั้งหมดรวมกันเนี่ยนะในเมื่อ ท่านอภิสิทธิ์ไม่เอา เพื่อไทยท่านอภิสิทธิ์เอาผมไหม
อืม
เอา เอาคุณหญิงเอาผมไหมเอาผมบอกงั้นก็เอาผมก็ผมก็ยกผมเป็นนายกก็หมดเรื่องนะทุกคนไปได้ด้วยกันหมดเลย
ใช่ครับ <laughs> ครับผม
นะฮะ
ครับ
แล้วอย่างนี้ผมจะได้ปฏิรูปทหารตามที่ผมตั้งใจด้วย
ครับผม
ใช่ไหมแต่ถ้าเอาคนอื่นนะผมก็มองลองเล็งๆไม่เห็นตัวจะไปรูปคนไปรูปทหารนะ
ได้ครับครับผมงั้นชัดเจนมากครับ
ฮะ แล้วครับ
งั้นวันนี้หมดเวลาแล้วครับต้องขอขอบคุณท่านนะครับขอบคุณครับท่านครับ
แล้วครับ อ๋อขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้เราได้คุยกับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยนะครับหลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านได้พูดไว้วันนี้ท่านยังยืนยันเหมือนเดิมแล้วก็มุ่งหวังว่าเราอยากจะเห็นการจัดตั้งรัฐบาลที่เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองและไม่มีภาวะเดดล็อกและก้าวต่อไปได้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับสุมหัวคิดกับผมและท่านเสรีพิศุทธ์ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ดีครับ
สงกรานต์นี้